บ่าย 3:30แล้วมาร์ค เมื่อไหร่จะมาเนี่ย นี่ไม่ติดว่าเป็นลูกเฮียใหญ่นะพี่แบบโอ้ไม่รับงานนี้หรอก
ไม่รับไม่ได้พี่ เขาจ่ายเยอะมากเลยพ่อเขาฝากมาด้วยเนี่ย งั้นผมโทรตามแป๊บนึงพี่แป๊บเดียวครับ
โทรหาดิ
ได้ครับนะครับผมโทรแป๊บนึงครับ ฮัลโหลครับคุณมดครับ ครับคุณมดถึง
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับพอดี ที่บ้านมีปัญหานิดหน่อยแต่ผมเอาน้องๆมาด้วยนะวันนี้เพิ่งออกจากคุกมาหางานทำก็เลยช่วยน้องๆมัน
อ๋อได้ครับเดี๋ยวคุณมดนั่งก่อนก็ได้ครับ
นี่นะ
ใช่ครับเชิญครับ ห้องอัดนี่ถือว่าเป็นห้องอัดที่ดีที่สุดในพื้นที่นี้เลยครับครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะทำเพลงเสื้อกั๊กกันเนาะคุณมดซ้อมเพลงมาเรียบร้อยแล้วเนาะ
แล้วครับ สุดยอดครับ
พร้อมเลยใช่ไหมครับ
สบายครับ
โอ
น่าจะพร้อมแล้ว
เค
เดี๋ยวเชิญห้องอัดด้านในเลยครับผมมาเข้าไปซ้อมด้านในนะครับ
ครับผม นี่ห้องดีที่สุดแล้วใช่ไหม
ดีที่สุดแล้วครับ
ขออนุญาตเดินผ่านหน่อยนะครับ เร็วดิ โอ้ย
เราเริ่มกันดีกว่าพี่
ครับ
เซตใหม่ดิ อ้าวเฮียเขาใส่ไม่เป็นไอ้เท่เร็วๆเขาใส่ เพี้ยนแล้วนะ
ฮัลโหล เฮ้ย อะไรของมึงเนี่ย
ขอโทษครับพี่ผมอยากให้งานมันเสร็จเร็วๆพี่ผมเลยต้องรีบอะครับตะกี้หูฟังยัง
ไม่ต้องไป แบบนี้ใช่ไหม
เท่ออกมาเร็ว
อุ้ย
โอเคใช่ไหมน้อง โอเคนะ
โอเคครับ
โอเคครับ โอเคนี่
one two two one two two เฮ้เฮ้ โอ้
น่าจะพร้อมแล้วคุณมดโอเคนะครับ
ผมโอเคมาตั้งแต่อยู่บ้านแล้ว
โอเคมาพร้อมเลยงั้นเราเริ่ม ท่อนแรกเลยนะครับเสื้อกั๊กครับ
จะปริญญาตรี มาวิไล อย่างนี้
ชิบหายแล้ว
ใช้ชีวิตสุขีตามสบายตามสไตล์ใส่กางเกงรีบไป เจอว่า
พอหยุด
อะไร
เอา พอก่อนครับ
ดนตรีมันหายดนตรีมันหายไม่ได้ยินเลยครับ
เดี๋ยวผมขอเซตระบบแป๊บหนึ่งนะครับ
แป๊บนึงครับพี่แต่ดีนะครับดีนะครับ
แป๊บหนึ่ง
ได้ครับได้ครับ เอาขอเวลาไม่นานนะฮะพอดีตอนนี้ฟิลกำลังแบบว่าต่อเนื่องแล้วฮะ
แป๊บหนึ่งครับ โอ้ย
เอาไง
ไอ้เท่ พี่แกเสียงแหบไปเอา น้ำอุ่นหรือน้ำมะนาวให้แกกินหน่อยไป
เฮ้ยขอจะชุ่มๆเฮ้ยอะไร ทำดีๆนะมึง
โฮโฮ ฮ่อ
กินน้ำหน่อยครับพี่ เสียงจะได้มีพลังขึ้น
อะไรของมึงเนี่ยกูไม่กินมะนาว
ทำไมพี่ไม่บอกผมแต่แรกว่าพี่ไม่กินนะครับ
คุณไปคุยกับลูกน้องผมเดี๋ยวนี้เลย ข้าวหลังทำงานศึกษามาด้วยตัวศิลปินทำอะไรชอบอะไรไม่เอาอะไรคุณต้องรู้หมดเฮ้ย
ใครจะไปรู้
ทำไมคุณไม่ถามพวกผมก่อน
ขอโทษครับพอดีเรา <laughs> ลืมหาข้อมูลไปว่าคุณมดไม่กินมะนาว คุณมดครับเดี๋ยวเราข้ามไปร้องท่อนฮุกเลยนะครับเผื่อจะได้จับคีย์ง่ายๆหน่อย ท่อนฮุกมันต้องใช้อารมณ์ inner แล้วก็พลังเสียงหน่อยคุณมดจับเต็มที่เลยนะครับ
โอเคครับ
ว้ายโอเค
วิ่งออกรับส่งวิ่งกันจนล้อพันกว่าจะได้มาในแต่ละวันถึงใครว่าจน
แป๊บนึงนะครับ
ดนตรีมันหายก็ผมไม่ได้ยินเลยอ่ะ
เครื่องมันสะดุด อ๋อเดี๋ยว คุณมดครับแบบใจเย็นๆนะครับผมใจเย็นๆโอ้ยวะฉันไม่รอดแน่เลยอ่ะ
น่ามั่นใจซะด้วย
auto-tune แล้วพี่
ฮะ
ต้อง auto-tune แล้ว ไม่งั้น เขาไม่หยุดร้องแน่
พี่ใส่ auto
ใส่ auto-tune แน่เลยครับ
พี่ใส่ auto-tune ได้หน่อยครับ มา
วิ่งออกรับส่งวิ่งกันจนล้อพันกว่าจะได้มาในแต่ละวัน
ได้แล้วเยี่ยม
ถึงใครว่าจนถึงใครว่าโง่แต่จะถึงยังไงก็เรื่องของฉัน ครั้งหนึ่งแม่บอกครั้งหนึ่งพ่อฝากอยากให้ลูกชายเป็นใหญ่เป็นโตใส่สูทโกโก้ แต่ลูกขอโทษ ลูกไม่ได้ตั้งใจ ลูกไม่ได้ตั้งใจต้องมาใส่เสื้อกั๊ก
โอเค โอเค ว้าว เดี๋ยวลองฟังนะลองฟัง
ร้องโคตรดีเลยครับ
วิ่งออกรับส่งวิ่งกันจนล้อพันกว่าจะได้มาในแต่ละวัน
หน้าไม่ดีแล้ว
ถึงใครว่าจนถึงใครว่าโง่แต่จะยังไงก็
คุณใส่ auto-tune ให้ผมเหรอ
ผม ปรับเสียงให้มันดูละมุนแล้วก็เหมาะกับเพลงนิดนึงอะครับ
ไม่นิดแล้วถ้าคุณจะแต่งเสียงผมขนาดนี้นะคุณไม่ต้องใช้เสียงผมแล้วคุณไม่ใช้เสียงคนอื่นนู่นแต่นี่มันงานผมผมต้องการร้องจากความบริสุทธิ์ใจของผม ผมจะให้สาร message ของผมผิดเพี้ยนไม่ได้อย่าปรุงแต่งเสียงผม
โอเคไม่แบบปรุงไม่ปรุงแต่งอะไรเอาเสียง original
โอเคครับ
คุณเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจครับ มัน คุณมดครับเดี๋ยวผมขอประชุมกันแป๊บหนึ่งนะครับ
ตามสบายครับ
เอาไงดีวะ
ไม่ได้แล้ววะเราหาวิธีเลื่อนอัดไหม
ยังไงพี่
ถ้าบอกให้ยกเลิกนี่มันเอาแน่เลย
ถอย
สองตัว
แน่ จ้องเราอยู่
คิดออกแล้ว เดี๋ยวเราเอากันอีกทีหนึ่ง
เอากันนะครับ
มาเลยครับ
วิ่งออกรับส่งวิ่ง
อ้าว เฮ้ย
ฮัลโหล
โอ้
ไฟดับ
ไฟดับอ้าว
อ้าว
ทำยังไงเนี่ยทำงานยังไงเนี่ย
ตายไฟดับครับ
ไหนคุณบอกห้องอัดที่ดีที่สุดในย่านนี้ไง ทำไมปัญหามันเกิดขึ้นบ่อยอย่างเงี้ยคุณ
ผมต้องขอโทษคุณโมดจริงๆอาจจะต้องขอคิวคุณมดใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้น่าจะซ่อมไม่ทันช่างเขาก็ไม่ค่อยว่างด้วยครับ
ไม่เป็นไร ผมเรียกช่างมาแล้ว
ไฟไม่ได้ดับนะ ปลั๊กมันหลุดแต่ผมเสียบให้
ชิบหายแล้ว ไอ้มัน โอ้
ผมไปอัดต่อเลยแล้วกัน เดี๋ยววันนี้วันดีเดี๋ยววันนี้วันดีนะ
แม่ง
อ๋อ คิดออกแล้ว
เอาเขี้ยว
วิ่งออกรับส่งวิ่งกันจนล้อพันกว่าจะได้มาในแต่ละวันถึงใครว่าจนถึงใครว่าโง่แต่จะถึงยังไงก็เรื่องของฉั
เฮ้ยเนี่ย
น หนึ่งแค่รอฟัง
นี่หลายรอบแล้ว เขาอัดเพลงอยู่พี่เดี๋ยวพี่เจ็บตัวครับพี่มัน เฮีย
เอาเลย เอาเลยเอาเลยเอาลองเลย
อุ้ยแม่ อ๋อ อย่าให้กูเห็นอีกนะขอโทษทีครับพี่ พอดีว่าเพื่อนผมมันไม่รู้กาลเทศะครับผมขอโทษครับพี่
พร้อมนะพี่ โอเค มาเลยครับ
วิ่งออกรับส่งวิ่งกันจนล้อพันกว่าจะได้มาในแต่ละวัน ถึงใครว่าจนถึงใครว่าโง่แต่จะถึงยังไงก็เรื่องของฉัน ครั้งหนึ่งแม่บอกครั้งหนึ่งพ่อฟ้าอยากให้ลูกชายเป็นใหญ่เป็นโต ใส่สูทโกโก้ แต่ลูกขอโทษลูกไม่ได้ตั้งใจ ลูกไม่ได้ตั้งใจต้องไปใส่เสื้อกั๊ก
โอ้ โห สุดยอดเลยพี่
โคตรดื้อโคตรดื้อมากเลย
เดี๋ยวลองมาฟังดูลองมาฟังเอาเชิญนั่งพี่เชิญนั่งนี่ นั่งนี่ก็ได้พี่นั่งนี่ครับ
โอเค
ลองฟังฮะ
วิ่งออกรับส่งวิ่งกันจนล้อพันกว่าจะได้มาในแต่ละวัน
โคตรดี โอ้คุณระดับโลกเลยเนี่ยโปรดิวเซอร์
ถึงใครว่าจนถึงใครว่าโง่แต่จะถึงยังไงก็เรื่องของฉัน
ก็เรื่องของฉัน
ครั้งหนึ่งแม่บอกครั้งหนึ่ง
ดูนะ เป็นเกียรติผมมากเลยครับผม
วันนี้ผมดีใจมากๆครับท่านโปรดิว
ครับผม
คุณทำให้ผมเห็นถึงฝีมือระดับพักการสมชื่อจริงๆวันนี้พวกผมดีใจมากนะ
ครับ ยินดีครับยินดีครับ <laughs> ครับขอบคุณมากเลยครับผม
ก็ ขอให้เฮงๆนะพี่นะ
ครับผมครับ
วันนี้คงต้องลากลับกันเพียงเท่านี้แหละ
ครับผมครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณมากขอบคุณมาก แล้วเดี๋ยวยังไงใช้บริการใหม่
ได้ครับผมขอบคุณครับ
เดี๋ยวก่อนนะ พอดีวันนี้ผมว่างพอดีเราไม่มีคิวต่อใช่ไหม คุณช่วย produce ให้ผมอีกสักเพลงหนึ่ง ผมมีเพลงมาชื่อเพลงนี่หรือคน
หรือคน
เพลงนี้ดังแน่นอนถ้าผ่านฝีมือคุณกับฝีมือผมนะอัดเลยเดี๋ยวอัดเลย
ครับ
ขยันร้องซะด้วยเหี้ย
เฮ้ยสายไม้อยู่ไหนอะ สายไม้อยู่ไหนอะ
เอานี่ครับนี่ครับ
โอเคโอเคโอเค เยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
น้ำมะนาวไหมครับ